Kamisato
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับรีวิวไอดีตอนที่ 151 นะครับ ผมอยู่กับไอดีของคุณ หูขี้ไก่นะครับผม AR 56 ก็เป็นไอดีที่สนใจทีเดียวนะครับ เปิดมาก็โชว์ตี้หินมาเลยนะครับอาราทากิอิโตะนะครับ จงหลีโกโร่นะครับ เป็นตี้ที่ค่อนข้างไม่ได้รับความสนใจเลยช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ตัวธาตุลมนี่ได้สปอตไลท์หมดเลย ตัวธาตุหินไม่มีเลยนะ ก็หวังว่า patch หน้าเนี่ยจะมีที่ให้เขายืนหน่อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยใน quest story event นี้น่ะก็มีที่เล็กๆให้กับอิโตะนะครับ ก็คือซุ้มถ่ายรูปตรงนี้นั่นเองนะ <laughs> โอเค ก็ก่อนอื่นนะที่เราจะไปดู ID นะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคยนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play และฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไปพบกับเขากันเลยนะฮะ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%เติมผ่าน Line @richmanshop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้เห็นอะไรใน ID นี้บ้างนะครับ อาวุธโอ้โห อาวุธไม่เยอะแต่ว่า line up อาวุธดีมากนะครับ คืออาวุธประจำตัวแบบแทบไม่หลุด rate เลย ID นี้ บ้าบอจะจัดนะครับ ล่าสุดผมจำได้ตอนรีวิว ID น่าจะในไลฟ์อะไลฟ์ล่าสุดนะครับ มี ID หนึ่งที่แบบหลุด rate ทุกตู้นะครับ แบบน่าสงสารมากๆดูแล้วจะร้องไห้นะครับ แต่ว่า ID นี้เนี่ยโอ้โหตรงข้ามกันเลย ไม่หลุด rate สักตู้นะฮะ ดาบอิโตะ ดาบอายากะ แล้วก็ไอสื่อเวทของยาเอะด้วยนะครับดีงาม จะจัดไปเลย ทีนี้มาดูตัวละครกัน ตัวละครก็โอ้ตัวไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็มีตัวเท่าที่มีอาวุธเลย คือมีตัวอาวุธ 5 ดาวเท่าๆกับตัวละคร 5 ดาว limited ที่มีเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่ะ มาดูกัน ทีละตัว อิโตะนะครับ ถือดาบประจำตัวนะครับ Red Horn Stone Treasure นะ น่าจะแรงมากๆ เป็น Artifact Husk of Opulent Dream แบบจัดเต็ม 4 ชิ้น โอ้โห crit damage เยอะมาก 234 นะครับ Artifact แต่ละชิ้นน่าจะดีอยู่นะ โอ้ ดอกไม้ก็โหด หมวก crit damage นะครับ ที่มี crit rate ด้วยมี def เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ถ้วยตรงเซต ถ้วยตรงเซตธาตุหิน และมี crit rate กับ def เปอร์เซ็นต์และ Energy Recharge ขี้โกงมากเลยอะ ถ้วยนี่ขี้โกงเกินไปอะถ้วยนี่แบบ ถ้วยนี่ขี้โกงเกินไปจริงครับผมขอประท้วงได้ไหม คือ ID ไหนที่ดวง artifact ไม่มานะคือไอ้ถ้วยเนี่ยดูดดวงมาหมดแล้วนะโหน่าเกลียดมากนะถ้วยเนี่ยดีเกินนะฮะ โอ้โหนาฬิกานี่ก็ไม่เลวเลยนะ มี crit rate Energy Recharge ขนนกนี่ก็ดีอยู่โอ้โหแบบ artifact ดีจริงว่ะ talent เต็มหมดแล้วนะ10 10 10นะฮะ อวยอิโตะสุดๆไปเลย จงหลีหอกเจด ถือ Tenacity นะครับผม ก็โอเคนะ จริงๆเปลี่ยนหอกก็ได้แต่หอกเจดก็เท่ดี
花と酒を手に景色を。
โกโร่นะครับ ถือ Favonius Warbow ใส่เซตฮักเต็มเหมือนกันว่ะ ใส่อะไรอะใส่นาฬิกา defense ถ้วย defense แล้วก็หัว crit rate นะครับ โอ้โกโร่ C6 ได้ไงอะ อิโตะ C0 โกโร่ C6 ได้ไงอะ อ๋อหรือว่าตู้ยาเอะมันมีโกโร่ด้วยใช่ไหม โหแต่ก็โชคดีมากอยู่ดีนะ โอ้เจ๋งว่ะโกโร่ C6 ครับ เดี๋ยว เราน่าจะได้ไปลองเล่นกันโกโร่ C6 การยูนะ prototype ขัด 5 เลยนะ prototype เคเซนขัด 5 นะอันนี้ดีมากนะ แรงมากๆนะครับ นาฬิกายังบวกไม่เต็มนาฬิกาบวก 17 แต่ว่าเข้าใจว่าอาจจะหยุดไว้แค่นี้เพราะว่ามันไปลง HP เยอะไปหน่อย เอ๊ะแต่ว่าจะว่าไป artifact เศษๆไม่มีเลยนะ ย่อย artifact เกลี้ยง ID เลยวะ หัว artifact ไม่มีเลยอะ โอเค แล้วก็ไปต่อนะอายากะถือ Mistsplitter นะครับ อัตราส่วน 51 200 นะถือว่าใช้ได้นะ ใกล้เคียงกับตัวของลากอยเลย แต่ว่าเอาเซตน้ำแข็งหายไปไหนอันนึงล่ะเนี่ย เป็นเซต3น้ำแข็งเฉยเลยนะครับ โอ้มันมีหมวกไปอยู่ที่โรซาเลียอันนึงวะ เดี๋ยวนะ เขาย้ายหมวกไปอยู่ที่โรซาเลีย โรซาเลียถือ Favonius Lance เป็นเซต4น้ำแข็งนะอ๋อเข้าใจละ คือสลับกันเล่นอยู่ 2 ตัวนั่นเอง คือถ้าเอาหมวก crit damage จากโรซาเลียกลับมา หรือเอาจริงผมว่าเปลี่ยนหมวกกับโกโร่ก็ได้นะ เพราะว่าไอ้โกโร่มันไม่ได้ใช้เซตน้ำแข็งอยู่แล้วอะ่ะ ก็จะเป็นสีน้ำแข็งได้นะครับ โอเค ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะ สีน้ำแข็งดีกว่า crit rate ตันกว่า นะครับ ยาเอะนะครับผมartifact หายไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมยาเอะมีอาวุธแต่ว่า เดี๋ยวนะ มีอาวุธแต่ไม่ปั้นเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้อาวุธเวลเต็มด้วยนะ เลเวลก็เต็มแต่ทำไม artifact ตัวโล่งเงี้ย ไปอยู่จะบอกว่าไปอยู่ที่คนอื่นก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่มีแล้วอ่ะ มันเนี่ยมันหมดแล้วอะ artifact หมด ID แล้วอะ แปลกๆ <laughs> ID นี้คือให้ลาก่อยมาเล่น puzzle artifact งั้นเหรอ ซูโครส4ลมนะ แบบไม่ได้อัพเลยนะ ตัวลมก็ถือว่าขาดอยู่นะ ถ้าถามว่าเปิดตัวไหนต่อดีนี่คือตอบว่าคาซึฮะแน่นอนนะ คือแบบ ไม่มีตัวลมเลยแต่ว่าตัวธาตุอื่นโอเคแล้วโรซาเลียก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าเนี่ย artifact บวก0อยู่หลายชิ้นนะ ID นี้เนี่ยดูค่อนข้างขาดประสบการณ์ artifact นะครับ เพราะว่าตัวที่เต็มจริงๆเนี่ยมีแค่อิโตะ แล้วก็เซตน้ำแข็ง1เซต แล้วก็การยูก็ยังไม่เต็มนะ มีแค่อิโตะแค่นั้นเอง ตัว support ก็ไม่ค่อยเต็มด้วยนะ มีแค่จงหลีมั้งที่เต็ม ซิงชิวได้ไหมเอ้ยซิงชิวเต็มอยู่ ซิงชิวเต็มอยู่นะครับ ผ่าน ดิโอนา เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวอย่างดิโอนาได้ artifact เต็มวะเนี่ยโอ้โหเซต4 heal ด้วย มาลงทุนอัพ artifact ให้ดิโอนาเฉยเลย คือจะบอกว่าเซตแนวนี้เนี่ยอันนี้อาจจะอัพนานแล้วแหละเข้าใจได้แต่ว่าจะบอกว่า artifact เซตที่เป็น sup ๆหน่อยไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะครับอัพบวก12บวก16ได้นะ แล้วก็เซียงหลิงไม่ได้ปั้นแล้วโอเคก็ปั้นแค่นี้เป็น ID ที่ตัวไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าดีอยู่นะก็น่าสนใจ จัดตี้ยังไงดีอะถ้าเป็น Abyss ปัจจุบัน ถ้าเป็น Abyss ปัจจุบันก็ต้องเล่นอายากะด้านล่างอยู่แล้วนะ ID นี้เนี่ยก็คงต้องเป็นอายากะแล้วก็
神里彩参ります。
ตัวแปะน้ำที่ดีที่สุดของอายากะของ ID นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโมนานะครับ ที่เวล 20อะนะ
満天の星はこの手のひらの中にあります。
แล้วก็เอาตัวลม 1ตัวตามหลักไปเป็นซูโครส
力になれるように。
แล้วก็ดิโอนาเนี่ยผมว่าตี้เนี่ยโหดมาก
狩り開始。
ผมว่าตี้นี้โหดมากถ้าเกิดโมนาเต็มแล้วก็ซูโครส artifact เยอะกว่านี้หน่อยนะครับตี้นี้น่าจะเก่งเลยแหละแล้วก็อีกตี้หนึ่งก็เป็นอิโตะจงหลีโกโร่แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นการยูก็ได้ หรือเป็นยาเอะก็ได้
指令をお出しください。
ยาเอะก็ดูตอบโจทย์ดีเพราะยาเอะเติม
うん、
damage นอกสนามแบบรัวๆนะ
汝からの誘いであれば
ก็ดูโอเคนะ
よかろう。
แต่ประเด็นของ ID นี้คือยาเอะไม่มี artifact เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็นแบบการยูแทนอะไรเงี้ย
あなたとの契約を守ります。
แล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะเปลี่ยนโมนาเป็นซิงชิวไปพลางๆก่อนก็ได้เพราะโมนาเวลน้อยเกินไป
完全懲悪。仁義を通すよ。
ระหว่างรอโมนาเนี่ยก็เล่นซิงชิวไปก่อน นะครับก็ประมาณนี้นะ2ตี้ประมาณนี้นะ สลับกันใช้ได้ตามอัธยาศัย ว้าวอาบิสเจ้าของไอดีเล่นได้34ดาวแล้วครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะโอ้โหเล่นได้ไงวะเนี่ย ผมว่าผมเล่นเองอาจจะไม่ได้เนี่ย เล่นตี้ไหนเนี่ย ข้างบนผมว่าเป็นตี้อิโตะแหละแล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นตี้อายากะ อายากะใช่ไหม เมื่อกี้เราใช้ตี้ไหนนะอายากะซิงชิว โอ้โหแต่ว่าไม่มีตัวน้ำห้องบนต้องเอาซิงชิวใส่ไปข้างบนด้วย ต้องเอาซิงชิวไปละลายโล่มอนน้ำด้วย หรือไม่ก็ต้องมีบาบาร่าอะไรเงี้ย เล่นยังไงวะ เจ้าของไอดีเล่นยังไงวะเนี่ยเคลียร์2ดาวห้องสุดท้ายได้ด้วย เจ๋งว่ะบางทีก็ ว้าวดีนะ นึกไม่ออกเลยว่าตี้นี้มันจะเคลียร์ชั้น3ได้ยังไงเพราะว่าชั้น3มันเป็นโล่ไฟ2ตัวใช่ไหม บาบาร่าตัวเดียวมันจะทันเหรอแต่ซิงชิวตัวเดียวอ่ะพอมีภาพอยู่ ซิงชิวตัวเดียวพอเห็นภาพอยู่ แต่บาบาร่านี่ไม่ใช่แน่ๆอ่ะ ถ้างั้นตี้ล่างเนี่ยก็ไม่มีตัวเล่นอีกคือโมนาเวลน้อยไป ก็ต้องเป็นแบบอารมณ์แบบโรซาเลียบาบาร่าแบบนี้แทนก็มีภาพอยู่นะ ผมคิดว่าโรซาเลียบาบาร่าก็อาจจะได้นะ แต่โรซาเลียก็คือ artifact แบบ ร่อยหล่อมากเลยคือผมคิดว่าผมเล่นเองเนี่ยผมไม่มีทางได้แบบ2ดาวเลยอะ ด้วยตัวแบบนี้แต่ก็ไม่แน่อายากะเวล90มิสปลิเตอร์อาจจะแบกได้อะลองดู10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ถ้าเล่นไม่ผ่านก็แค่ออกแค่นั้นนะฮะ ง่ายมากๆตอนนี้ดึกแล้วด้วยเอาจริงง่วงมากอาจ จะมีความแบบโยน
強行。
天道ここにあり。
ลงอุกกาบาตซิงชิว
雨描きがたし、この剣は。
ป๊าบป๊าบ อิโตะป๊าบป๊าบ ป๊าบปูปูปู ปุ๊บแรงอะเนี่ยแรงมากเลยอะอิโตะอาวุธประจำตัวเนี่ย ป๊าบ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  เสียดายรวบไม่ได้มอนอยู่ห่างกันเหลือเกิน ทุบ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  แรงอยู่ ทุบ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  ทุบ เฮ้ยมันแรงนะมันแรงนะแต่แค่ว่ามอนมันไม่ยืนติดกันให้เราตีอ่ะ
岩山八九。
雨描きがたし。
นั่นแหละปัญหาหลัก ของตอนนี้
天道ここにあり。
ปัญหาหลักคือมอนไม่ยืนติดกันให้เราตี
難攻不。
โอ้มันเติมเลือดแล้ววะ ไม่เป็นไรเติมเลือดก็ทุบใหม่ได้นี่ไง เติมเลือดก็ทุบใหม่ได้ ซามูไรตายหมดแล้วเนี่ยเหลือไอ้พวกคนเนี่ย ตีทีละตัวนี่มันลำบากใจจริงๆโอ้ย แล้วมันจะหมดวะเนี่ย หมดที่เหอะ ต้องกด burst อิโตะเพื่อเอา2ตัว <laughs> ต้องลงทุนกด burst เพื่อฆ่า2ตัวเนี่ยโอ้โหลงทุนไปปะวะ เฮ้ยผมเล่นพลาดว่ะจริงๆผมต้องเก็บ burst เมื่อกี้ไว้เพราะว่า ห้องแรกอะดาวมาเต็มแล้วเว้ยผมต้องเก็บไปซัดดอกไม้ห้อง2เมื่อกี้โอ้โห กี้เล่นพลาดมากเลยอะเมื่อกี้คือ misplay เลยอะ ใช่ผมต้องเก็บ burst ไปซัดห้อง2เพราะว่าห้อง2มันได้2ดาวไง เพราะถ้าอย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าห้องแรกมันไม่ต้องเล่นให้ผ่านก็ได้อะ โอ้แย่แล้วโรซาเลียของน้อยกว่าที่คิด เบาวิวเลย
痛い。
เฮ้ยผมเอาบาบาร่ามาเหรอเนี่ย
雪を前取った。バーバラ、準備できたかな？
โอ้ โอ้แรงไม่พอว่ะครึ่งหลอดเอง ใส่ต้องเอาการยูมามั้งผมว่าการยูอะเล่นแบบ feel เนี้ยน่าจะดีกว่าอายากะปะ แล้วเอาจงหลีมาช่วยด้วยอย่างเงี้ย โอ้โหทำไมมันจรวดมันโดนทุกลูกเลยวะ โอ้ไม่ผมทำบาบาร่าตาย
ちょっと力が出なくて。
โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้โหผมเล่นไม่ได้ว่ะทุกคน ผมเล่นอบิสไอดีนี้ไม่ได้ว่ะตัวมันไม่ลงตัวสำหรับเรา <laughs> โอ้อบิสแม่งสู้ชีวิตชิบหายเลยรอบเนี้ย ห้องแรกก็ไม่มีตัวลม คือแบบไม่ถนัดเลยอะ เหมือนแบบอยู่ดีกินดีเกินไปแล้วมาอยู่แบบสู้ชีวิตนะฮะ
この件はわかるかい？
แล้วก็อยู่ไม่ได้อะไรอย่างงี้ โอ้โห เรื่องมันเศร้า เอามาอีกรอบหนึ่งไป จริงๆ ID นี้เนี่ยคือมันแบบมันไม่ยากนะปั้นตัวนิดเดียวก็ผ่านละ ถ้าปั้นโมนาขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ได้ตัวลมดีๆมาสักตัวหนึ่งเพิ่มเติมอ่ะ มันจะชิลมากเลยนะเพราะว่าอายากะมันพร้อมแล้วไง อายากะพร้อมอยู่แล้ว เนี่ยดูดิมันโคตรช้าเลยอ่ะ แล้วผมเล่นอิโตะไม่ค่อยเป็นด้วยเพราะว่า ID ตัวเอง ไม่มีนะ ID ผมไม่มีอิโตะ ก็เลยอาจจะดูกองๆหน่อย นี่ แรงนะเนี่ยเอาจริงถ้ารวบมาได้นี่คือแบบตายหมดแล้วเนี่ย จะได้จัง สวยสวย พลังงานไม่ทันใจนิดเดียว มาละเล่นอิโตะนี่พลังงานโคตรสำคัญเลยเนาะ ผมว่าโกโร่ถือเฟลเนียนเนี่ยดีมากเลยนะ มันช่วยเติมพลังงาน
わかるかい？
อุ่นนานกว่ารอบเมื่อกี้อีกแฮะ
ここにあり。
นานกว่ารอบแรกอีก โอ้ my god มาดูอีกฝั่งหนึ่งผมว่าตี้นี้มันไม่ได้ว่ะแบบผมว่าซิงชิว ผมไม่แน่ใจว่าจัดตี้ยังไงวะเอาจริงผ่านได้เยอะขนาดนั้น เนี่ยมันแปะยากมากเลยแปะอะไรต่างๆโรซาเลียก็แบบไม่แรงเลย
吸引テスト開始。震えなさい。
เพราะผมไม่เอา artifact ออกด้วยแหละ
ミュージック。
เฮ้ยได้อยู่มุมนี้มุมนี้
神里流。
นี
透明。
่
許さない。
โซเมซุ
安全距離。
โซเมซุ
失礼。
อู้แต่ว่าก็ไม่ เอ้ยทำไมอายากะมันไม่ค่อยแรงวะ attack น้อยเหรอ
よ。
ทำไม Energy Recharge เร็วจังอย่าบอกนั่นนาฬิกา Energy Recharge วะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นาฬิกา ER อายากะใช่ไหมเนี่ย
取った。
burst อัดไปเลยไป
吸引テスト開始。
นี่เอาดิ burst 2รอบดิ ได้ถ้าเขาปั้นมาสาย ER แล้วก็เล่นให้จัดให้เลย มา อย่างน้อยก็ได้ไปต่อห้อง2ว่ารอบนี้ attack บวก 20% ไป มาอิโตะพลังงานพร้อมด้วยจัดมา เซตเซต
雨描き。
เซตเซตเซต ทุบดอกไม้ ทุบดอกไม้ หูยเมื่อกี้ปลาวัว 80,000 เลยเหรอวะ ใช่ไหม ที่ผมมองไม่ผิดใช่ไหม
太陽ルコ。
อิโตะปลาวัวเมื่อกี้ 80,000 damage อะ ป้าบอเถื่อนจัด
俺につけ。
จะแตกแล้วจะแตกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเร็วอยู่ห้องเมื่อกี้ไม่ถึงนาทีอะ อิโตะหวดล้วนๆเลยเว้ย เร็วอยู่ ทีนี้ห้องนี้ยังไงดีนะ เบิร์ดอายากะเพิ่งกดไปด้วยไหนโชว์ ER ดิ อายากะเบิร์ดยังไม่มา เบามาก damage ยังไม่มีอะไรเลย มาแล้วเบิร์ดมาแล้ว แต่มอนไม่อยู่ติดกันเลยรอก่อน ซูโค้ดรวบได้ไหมอะไม่ได้
6308式ユニット。
ซูโค้ดรวบไอตัวพวกนี้ไม่ได้วะ เศร้าจัดเดี๋ยวเดินออกมากันเดินออกมากัน
パーフェクト。
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วใกล้กัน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 แล้ว
桜吹雪。
เฮ้ยโดนสองตัวก็ยังดีวะ
安全距離確認。
หูแรงไม่พอว่ะ แรงไม่พออ่ะอายากะ เป็นไปไม่ได้ทำไมอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อ
雪を
ไม่อยากจะเชื่อแต่ว่าก็ต้องเชื่อนะครับโอ้โหร้องไห้
大です。
ยอมตายครับ
まだ調整する必要が。
โอ้โมนาก็ใช้ไม่ได้เวลน้อยเกิน ใช้อะไรวะเนี่ยตีเนี่ยการอยู่แน่ๆเลยอ่ะการอยู่ขัดห้า ทำไมอ่ะทำไมอายากะมีมิสปลิตเตอร์ทีเดียวไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าผมไปลด crit damage เขาลงวะ แต่ตอนแรกมันเป็นเซตนี้ด้วยซ้ำอ่ะตอนแรกมันเป็นเซตแบบเซตเนี่ย มันเป็นเซตนี้ด้วยซ้ำอ่ะ crit rate มันได้แค่60เองนะผมคิดว่า เมื่อกี้มันได้ DPS เยอะกว่านะใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ100 179ใช่ไหม เมื่อกี้แบบเท่าไหร่ เมื่อกี้50 200อะไรเงี้ย100 179เยอะกว่าอยู่แล้ว Attack 2,000 ก็ไม่น้อยนะ
刀は技を支え、
ก็แปลว่าเมื่อกี้เนี่ยที่อายากะดูไม่แรงมากเพราะว่าขาดตัว buff นั่นเองนะเมื่อกี้ตีไม่มีตัว
匠は宝を有す。
buff สักตัวเลย โอ้ทุกคนผมลืมอย่างหนึ่งสมุดมังกร
よし。
ไอ้บาบาร่าไม่ได้ใช้สมุดมังกร โอ้โหถ้าเมื่อกี้บาบาร่าถืออันเนี้ยได้เลยนะ ใช่ไหม ผมว่าไอดีเนี้ยต้องปั้นโมนาถือสมุดมังกร buff อายากะน่าจะโหดมากเลยอ่ะเพราะว่าอาวุธก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วก็เนี่ยใช้เล่มนี้ไปเลยนะ Thrilling Tale นะ ก็แนะนำอย่างยิ่งนะแนะนำอย่างยิ่งคือเจ้าของไอดีถามมาพอดีว่าปั้นตัวไหนต่อดี ปั้นโมนาเลยนะครับจะได้อายากะจะได้กดกอไปเลย ส่วนตี้อิโตะเนี่ยเทพอยู่แล้วนะครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะมันเต็มอยู่แล้วไง ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอดีนี้นะ ตี้อิโตะดูดีมากๆเลย แล้วก็โรซาเลียเนี่ยก็ อาจจะต้องเติมเนี่ย artifact มันไม่มีใช้ไง จริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าเราสลับ artifact แบบบวก20 ตัวอื่นมาให้โรซาเลียถือเนี่ยอาจจะพอช่วยได้นะ มันจะแรงขึ้นนะครับ มันจะแรงขึ้นนะ ก็เป็นอันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณของอดีมากๆนะครับ คุณฮูขี้ไก่ครับ ก็สุดยอดนะ ขอให้อวยอาราทากิอิโตะต่อไปแล้วขอให้ patch ของตี้หินเนี่ยกลับมาในเร็ววันนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย วู้